ฉีดหลายตัวผสมกันหน้าแหกแน่นอน จริงไหมหมอ ดราม่าหนักมากเลย ว่าในเซตผิวดาราเนี่ย ใส่ผสมกันหลายตัวเนี่ย คนไข้แพ้นะ
ก็ไม่เห็นแพ้นะ อย่างแรกเนาะ เราก็ฉีดกัน คือจริงๆไอ้เรื่องสารฉีดเนี่ยนะ ไม่ใช่เรื่องสารฉีดแหละ เรื่องการรักษาทุกอย่างแหละ คนเป็นหมอเนี่ยนะ คุณก็ต้องมีความรู้ก่อน จะเอาของมาฉีดใส่หน้าคนไข้คุณก็ต้องรู้ว่าอะไรมันใส่กับตัวไหนได้นะ มันไม่ได้ค็อกเทลไปตำส้มตำเลยใส่อันนู้นไอ้นี่ไปในครกตำตำตำแล้วไปให้คนอื่นกินนะ แล้วระดับเรามาเปิดโรงพยาบาลเนี่ย คิดว่าจะมั่วไหม ถามจริงๆ อันนี้อันนี้ข้อแรกนะ สอง เอ่อ คนจะแพ้เนี่ยนะ มึงฉีดไปตัวเดียวก็แพ้ได้ พูดกันตามความเป็นจริงเลย ถูกไหม เพราะเนี่ย หนึ่งคือหมอที่ฉีดคุณต้องมีความรู้ก่อน อะไรใส่กับตัวไหนได้ ถ้ารู้ว่ามันใส่ไม่ได้ ใครมันจะบ้าเอามาทำเอามาฉีดให้คนไข้นะ มันเกิดความไม่ไม่ปลอดภัยนะ แล้วก็ต่อไปคือก่อนที่หมอเนี่ยจะฉีดให้คนไข้เนี่ย คุณก็ต้องตรวจสภาพผิวหน้าคนไข้ก่อนนะ อย่าทำตัวเป็นเซลล์ขายฟิลเลอร์ หมอสายฉีดทั้งหลายนะ ไม่ใช่คนไข้มาจับปุ๊บฉีดทันที ไม่หน้าคนไข้บางทียังไม่จับเลยนะ ยังไม่ตรวจเลยนะ skin เป็นยังไงนะ คุณอย่ามาทำตัวเป็นเซลล์ขายฟิลเลอร์ จ้องแต่จะเป็น เค โอ แอล นะครับ ทำตัวเป็นหมอบ้างนะ คนไข้มาสภาพผิวยังไง เราก็จัดเซตไปตามนั้น มันเรื่องง่ายๆแค่นี้เองนะ
ไม่หรอกคือบางทีอ่ะจะบอกว่าคนไข้อ่ะขึ้นอยู่กับสภาพผิวหน้าเนาะ
อืม
แล้วเราก็จะมีกลุ่มเช่นแบบว่า non cross link
อืม
ที่เป็นกลุ่มตัวยาให้หมอเลือกตามสภาพผิวหน้าหรือฟิลเลอร์งานผิวหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
คือคือในเซตอ่ะทำไมอ้าวถ้าคุณเคลียร์จริงทำไมคุณไม่บอกคนไข้ล่ะ ว่าคุณใช้อะไรบ้าง เฮ้ย นี่ไปดูงานถึงเกาหลีคุณจะก๊อปปี้ง่ายๆเลยจริงดิ ลองผิดลองถูกมาตั้งเยอะกว่าจะได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการอ่ะ
มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นชื่อ เป็นชื่อกระบวนท่ามากกว่า เอาพูดง่ายๆนะ
เออ
ตอนนี้ทั่วโลกยกตัวอย่างเลย ศัลยกรรม จมูกเนี่ย หมอที่ หมอที่ดังมากๆ หมอเฉพาะทางนะฮะ พลาสติกที่ดังมากๆ ที่เขาทำดึงหน้าทำจมูก
อืม
เขามีชื่อเฉพาะทั้งนั้น เทคนิคนี้ปุ๊บ ไม่มีในตำรา แต่มันเป็นชื่อของเขาเอง นี่มันเป็นสิทธิ์ที่เขาจะตั้ง
อืม
เหมือนกัน การรักษาทุกอย่างนะ แต่สุดท้ายมันก็ต้อง based on ทฤษฎี based on ความไม่มั่วซั่ว